ขอเล่นด้วยนะ
เธอยังจะมาขอเล่นอีกเหรอ ก็บอกแล้วว่าโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมเนี่ย มันเป็นของผู้ชาย ผู้หญิงอย่างเธอไปเล่นขายของไป
อ้าวที่ที่มาแล้วเหรอหูไม่ได้เจอกันนานเลยอะวันนี้เล่นอะไรกันดีอะ
ไปทิป
อะไรเนี่ยทักกันสักคำก็ไม่ทัก
เย้ได้การ์ดพลังงานต่อสู้ นี่ติดพลัง เย้ เฮ้ยพลังได้เหมือนกันเหรอ อืม นี่ติดอีกอันนึง นี่อีกหนึ่งอันนะ จะโจมตีทิปได้แล้วนะ
เฮ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยอาทิตย์ทิพย์เล่นอะไรกันอะ
นี่ โจมตีโจมตีโจมตี
อุ๊ยน่าสนใจมากเลย
นี่นี่นี่ หมดสภาพแล้วหมดสภาพหมดสภาพแล้ว
ตีตีเล่นอะไรกันอะ ทำอะไรเนี่ย โอ๊ยตีตีเล่นอะไรกันอยู่
อะไรเนี่ยพิมพ์ นี่
เอ้าอะไรเนี่ยถามก็ไม่ตอบเพื่อนเพื่อนเล่นอะไรกันอยู่
นี่หยิบการ์ดรางวัลแล้วนะ
หยุดก่อนมาบ้านเขาก็มาเล่นกับเขาสิเราไปขี่จักรยานกันไหม
ไม่เอา เย้ ก็เล่นโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมมันสนุก นี่นี่สลับตัวก่อนเพราะตาต่อไปมันโจมตีไม่ได้นี่แน่
เขาขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะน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 ะตีนะ
เฮ้ยพิมพ์โปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมมันเป็นของผู้ชายผู้หญิงอย่างเธอเล่นไม่ได้หรอก
อ้าวเจ้ยไม่ใช่สิมันมีแบ่งชายหญิงด้วยเหรอและอีกอย่างนะนี่เนี่ยฉันก็ชอบโปเกมอนเนี่ย
อ่ะถ้างั้นเธอมีการ์ดหรือยัง
การ์ดเหรอ เธอให้ฉันยืมได้ไหมล่ะ
เฮ้ย มันต้องมีการ์ดของตัวเองก่อนสิเฮ้ย
งั้นแปลว่าถ้ามีการ์ดของตัวเองเล่นได้เหรอ โอเค ได้มาแล้ว V Starter Deck Buddy อุ้ยกล่องก็สวยสวย แกะดูดีกว่า อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้ว ทีนี้เราก็จะได้เล่นกับปาร์ตี้ได้ ไหนดูนี้ในกล่องมีอะไรบ้าง มีการ์ด มีตัวนับพลัง แล้วก็คู่มือการเล่น ไหนแกะอันนี้เลยนะ ว้าว โอ้ เฮ้ยไหนปาร์ตี้บอกว่าเป็นของเล่นของผู้ชายไง ผู้หญิงก็ชอบอุ้ยสีสวยมากเลยอะการ์ดโปเกมอนซาลูโนรีน่ารักมากเลยอะเฮ้ยมีการ์ดพลังงานพื้นฐานด้วยเทรนเนอร์คืออะไรอะ อุ้ย เยอะแยะมากเลย อ้าวสวัสดีตี้ทีมมาแล้วเหรอ อืม
ไปอาทิตย์ไป
อะเดียวหยุดก่อน แหมจะไปไหนกัน มาถึงก็ไม่สนใจเพื่อนเลยนะ
ก็ไปเล่นโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมไง
หยุด วันนี้ฉันขอเล่นด้วยนะ
เฮ้ยก็บอกแล้วไงว่าต้องมีการ์ดก่อน อาจี้
ซื้อมาแล้ว
เออ แล้วเล่นไปแล้วเหรอ
ยังก็ให้นายสอนไง โอ้โหเอาหัวเราะทำไมอ่ะ
ก็บอกแล้วโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมเนี่ยมันเป็นของผู้ชายฉันไม่สอน
ก็กดฉันซื้อมาแล้วอ่ะ
เด็กผู้หญิงเธอเล่นไม่ได้หรอกเอาการ์ดนี้ไปเล่นขายของแล้วกันอ่ะคิดไปคิดไป
นี่แน่ติดการ์ดพลังงานหญ้าโจมตี เธอโดนไปแล้วยี่สิบ
โหพิมพ์ทำไมเธอเล่นเก่งจังเลยอะ
แน่อยู่แล้ว นั่นสิ ไหนปาร์ตี้บอกว่าเนี่ยมันเป็นของเล่นสำหรับผู้ชายอ่ะ เด็กผู้หญิงอย่างเธอเล่นไม่ได้หรอก นี่ไงฉันยังเล่นได้เลย แต่ว่าขอบคุณเธอมากเลยนะเอราที่มาเล่นเป็นเพื่อนฉันน่ะ
โหยพิมพ์ไม่เป็นไรหรอกฉันชอบสนุกดี
อ่ะตาเธออะ
เออช่วยเลือกหน่อยฉันไม่รู้จะลงตัวไหนอะ
โอ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอเนี่ย นี่เธอก็ใช้เทรนเนอร์สิมีตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย โอ้โอเอด้าฉันซื้อนี่มาด้วย
อะไรอะพิมพ์
อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวบอกให้ อันนี้คือโปเกมอน Trading Card Game Shiny V Max Collection มีเซต A แล้วก็เซต B Shiny V Max Collection เนี่ย มีการหายากและก็การทรงพลังที่ไม่เคยมีมาก่อนในโปเกมอน Trading Card Game
จริงเหรองั้นเรามาแกะกันเลย
เอาเลย
โอ้กล่องสวยมากเลยอะ
อืม แค่กล่องก็สวยแล้วข้างในจะเป็นยังไงนะ โอ้
สวยทั้งเซต A แล้วก็เซต B เลย
นั่นสิ รู้ไหมในแต่ละกล่องเนี่ยมันจะมี สามสิบ แพ็คอยู่ข้างใน และในแต่ละแพ็คเนี่ยก็จะมีการ์ดสุ่มสี่ใบ
โอ้ยฉันชอบจังเลยการ์ดสุ่มจะได้ลุ้นด้วย
ใช่ นี่เรามาแกะกันเลยนะ จะได้ลุ้นการ์ดหายากแล้วก็การ์ดทรงพลัง โอ้
นี่พิมพ์ฉันได้ตัวนี้เป็นการ์ดโปเกมอน rare ด้วยนะ
โหเธอโชคดีสุดๆเลยเอด้าแต่ว่าของฉันน่ะได้ triple rare
โอ้ไหนอะ
นี่โชคดีกว่าเธออีก เสกิทันซัง V Max หูแล้วดูดิการ์ดสวยมาก แค่เอาไปสะสมก็ปลื้มแล้ว
โหงั้นเรามาแกะกันต่อไหม
อืม นี่แล้วเธอรู้ไหมอ่ะ มันไม่ได้มีแค่นี้นะ มันมีแบบ Amazing Rare ด้วย เจ๋งกว่านี้อีก แกะต่อกันเลยนะ
พิมพ์ดูของฉันสิได้ R เต็มเลย แล้วก็มีนี่ด้วยนะ เอส เอส อาร์
จริงเหรอ เอส เอส อาร์ ฉันก็ได้นะ แต่ว่าฉันมีนี่ด้วย ยู อาร์ Ultra Rare แล้วก็ที่สำคัญนี่ A Amazing Rare นี่เธอจับดิเธอจับ มันเป็นแบบสายรุ้งวิ่งว่าแบบ texture แบบหูดีมากแบบน่าสะสมมากเลย ไหนปาร์ตี้บอกว่าเป็นของผู้ชายไง ผู้หญิงอะชอบมากเลย นี่ดูดิจับ ยู อาร์ ยู อาร์ ก็สวยเห็นไหม นี่ นี่เอด้าเดี๋ยวเราเลือกการหายากแล้วก็การทรงพลังเนี่ย ไปเสริมทัพใน deck ของเราแล้วก็ไป battle กับปาร์ตี้กัน โอเค นี่ฉันเลือกสามใบนี้ไปเสริมทัพ
ส่วนฉันก็เลือกสามใบนี้
อืมคราวเนี้ยปาร์ตี้มีหนาวแน่
เฮ้ยติดพลังงานพอดีเลยโจมตี นี่หมดสภาพเลยหมดสภาพ
ปาร์ตี้เก่งเกินไปอ่ะ ปาร์ตี้อาทิตย์
อะไรเนี่ยผู้หญิงน่ารำคาญจริง
แฟนผ่านไหลขอเล่นด้วยนะ
ฮะอะไรนะ เธอยังจะมาขอเล่นอีกเหรอก็บอกแล้วว่าโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมเนี่ยมันเป็นของผู้ชายผู้หญิงอย่างเธอไปเล่นขายของไป
มาพิมพ์ไปเล่นขายของกัน
ไปไปกันเจ้ยเอด้าเธอจะไปฟังปาร์ตี้ทำไมเรา ปาร์ตี้นะปาร์ตี้ได้ถ้างั้นอ่ะเรามาแข่งกันสักรอบไหมถ้าเกิดว่านายชนะฉันใช่ไหมฉันจะยอมเลยต่อไปนี้ฉันจะไม่ยุ่งกับนายอีกเลย แต่ว่าถ้าฉันชนะนายอ่ะต้องถอนคำพูดที่ว่าฉันน่ะเป็นผู้หญิงแบบนี้เล่นไม่เป็นหรอกมันเป็นเกมสำหรับผู้ชายเท่านั้นโอเคไหม อือหือนี่ตีหัวเราะอะไรหยุดเลยนะไม่กล้าใช่ไหมไม่กล้าใช่ไหมหัวเราะกับเกลือนหัวเราะกับเกลือน
มาดีก็มาดีครับ
มาอาทิตย์หลบไปแพ้พี่ตีตลอดเลยใช่ไหมเดี๋ยวพี่โชว์ฝีมือเอง
จั่วแล้วนะ
พิมพ์เราจะไปสู้เขาได้เหรอปาร์ตี้เล่นมานานแล้วนะ
เอดาลืมแล้วเหรอเรามีของเด็ดนะ
Yes ได้พลังงานนี่โจมตีเลยนี่เกือบหมดสภาพแล้วนะเนี่ย
ไม่เป็นไร จัวแล้วนะ <laughs> นี่
เฮ้ยมีการหายากแบบนี้ด้วยเหรอเอามาจากไหนอะพิมพ์
ก็นี่ไง Shiny V Max Collection ในเนี้ยมีการหายากและก็การทรงพลังที่ไม่เคยมีมาก่อนในโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมเลยนะ
หา มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีสิ นี่ไง นอกจากจะเก่งแล้วเนี่ย การ์ดเกมสวยมากมีคุณค่าน่าสะสมมาก เออว่าแต่ว่า <coughs> โจมตีกิกะร้อยเพอ
หมดสภาพ
อ่ะฉันทำนายหมดสภาพได้หยิบการ์ดรางวัล เอ๊ะ การ์ดรางวัลหมดแล้ว รางวัลหมดแล้วหมายความว่ายังไงนะ ฉันชนะแล้ว เย้
เออทิปกลับบ้านกันแม่ตามแล้ว เอ้ย
หยุด ลืมอะไรไปหรือเปล่า
<laughs> ไม่ลืมมั้ง
คิดดูดีๆ
โอเค โอเค ถอนคำพูดก็ได้โปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมเล่นได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเล่นได้ทุกเพศทุกวัย
ถูกต้อง ถ้างั้นต่อไปนี้เรามาเล่นกันทุกวันเลยนะ
ได้ แต่ยังไงวันนี้ก็ต้องกลับก่อนนะ
เอ้า จะรีบไปไหนอ่ะ
ก็ฉันจะรีบไปซื้อโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ด shiny v max คอลเลกชันจะได้มาเสริมทัพเพื่อความแข็งแกร่งบ้าง คราวหน้ามา battle กันจะได้ไม่ต้องมาหมดสภาพแบบนี้อีก
เฮ้ยดีดีไปซื้อมาเลย วันหลังอ่ะ จะได้ไป gym battle กับคนอื่นๆบ้าง
Gym Battle คืออะไรอ่ะ
Gym Battle เนี่ย ก็คือเขาอ่ะ จะจัดให้ผู้เล่นโปเกมอนเทรดดิ้งการ์ดเกมเนี่ย มาเล่นกัน เราอ่ะ ก็จะมีโอกาสได้เล่นกับคนอื่นๆด้วย
หรอ แล้วเขาจัดอะไรยังไงที่ไหนอ่ะ
ก็ที่ Facebook Pokemon ที ซี จี Thailand เขาจัดเรื่อยๆเลย
โอเค เขาจะได้ไปรีบกดติดตามเพจเอาไว้เลย
ดีดีว่าแต่ตี้ นายอยากเห็นการหายากของเขาปะ
อยากอยากอยาก
นี่ ไง นี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้
เยียบเลยอ่ะดูดิ ดูดิ
โอ้โห
เห็นไหม
ว้าว
น
โอ้โหี
่
โอ
ยัง้ไม่หมด ยังไม่หมด
โอ้โห อันตรายอืม
เป็นไงล่ะ